ครับ เริ่มเลยนะครับ เข้ามาที่ เอ่อ My Com ของเราครับ เข้าไปที่ Drive C ครับผม เข้าไปที่เกมที่เราติดตั้งไว้ ของผมติดตั้งไว้อันนี้ครับ อ่า จากนั้นเข้าไปที่ Steam ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Steam App เข้าไปที่ Common ครับ นี่ครับ เข้าไปที่ตัวเกมครับผม อ่า แล้วก็ตั้ง อ่า สร้างโฟลเดอร์ครับผม ตามนี้เลยครับ Radio ครับ ภาษาอังกฤษ พอสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็เอาเพลงที่เรา เอ่อ พวก เอ็ม พี สาม อะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาใส่ไว้ในนี้ครับ ของผมก็ อ่า เอามาใส่ ทิ้งไว้สองเพลงนี้ครับ ครับ มาต่อนะครับ พอเรามีเครื่องเล่นแล้ว แล้วก็พวกวิทยุด้วย ก็เปิดไฟจ่ายครับ แบบนี้ เข้าไปใกล้ๆครับ กด F ครับผม กดเล่น ผมใส่ไว้แค่สองเพลงครับ อันนี้คือระดับ เสียงครับ อันนี้กดเลือกเพลงครับผม อ่ะผมเปิดแค่อันนี้นะ เสียงมันก็จะดังแบบนี้ มันจะดังบริเวณ อ่า ของเครื่องเสียงอะ สมมติเราวิ่งออกไป
สำหรับใครที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้ว ให้กำลังใจง่ายๆเหมือนเดิม แค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม
เสียงมันก็จะเบาลง
หากใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก
อย่างเงี้ยครับ
ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้น หากชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ
อ่า ส่วนวิทยุเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวผมเก็บไปก่อน เอาวิ่งออกไป เท่าที่ผมลองเล่นนะ อ่า วิทยุข้อดีของมันคือ มันไม่ต้องใช้ไฟครับ อ่ะ อันนี้ออกมาไกลละ อ่ะ สมมติผมเปิดกด F ครับ มันก็จะมีตัวให้เล่น วิทยุก็คล้ายๆกันครับ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ก็ได้ยิน แต่เราเราวิ่งออกไป เสียงมันก็จะเบาลง ลองเอาไปเล่นแล้วปรับใช้ดูครับผม